บางเรื่องอ่ะหมอกลับรู้สึกว่าหมออ่านนิทานแล้วมันเหมือนกับสอนใจตัวเองด้วยอ่ะเหมือนมันไม่ใช่แค่อ่านให้ลูกฟังอะค่ะมันเป็นการอ่านให้ตัวเองฟังแล้วก็เราก็สอนตัวเราเองแล้วในขณะเดียวกันก็คือเราได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูกอะค่ะอันนี้คือประสบการณ์ที่หมอใช้นิทาน ในการเลี้ยงลูกเป็นหลักอะค่ะ รู้สึกว่านิทานยุคใหม่เนี่ยตอบโจทย์มากๆแล้วก็มีนิทานหลายเล่มที่ สร้างสรรค์ให้เด็กเนี่ยได้กลับมาอยู่กับธรรมชาติแทนที่จะแบบเร่งรีบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีนิทานหลากหลายเรื่องที่ให้เด็กกลับมาอยู่กับตัวเองเป็นเรื่องเกี่ยวกับภายในความคิดความรู้สึกซึ่งสิ่งเหล่านี้ในฐานะที่เราเป็นพ่อแม่เนี่ยเรา ไม่สามารถที่จะพูดกับลูกได้ตรงๆเนาะ <laughs> เหมือนวันนี้ยังไงนะแบบชวนลูกมานั่งคุยวันนี้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราอ่านนิทานเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นสะพานเชื่อมว่าวันนี้หนูรู้สึกอย่างไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเกี่ยวกับภายในของตัวเราเองเนาะก็ใช้หนังสือเป็นสื่อจริงๆก็ต้องขอขอบคุณนักสร้างสรรค์นิทานยุคใหม่นะคะถ้าเกิดให้เรานึกถึง นิทานในยุคเก่าๆอะค่ะถ้าเป็นรุ่นหมอก็คงจะหนีไม่พ้นนิทานอีสปเนาะ ก็มีอยู่ไม่กี่เรื่องก็เล่ากันวนซ้ำไปมาหรือวรรณคดีไทย นิทานบางเล่ม ก็มีโอกาสคือเด็กๆมีโอกาสเข้าถึงนิทานแบบน้อยมากๆอะค่ะแต่ตัดมาที่ยุคปัจจุบันเนี่ยหมอรู้สึกว่าถ้าเราเรียกคำว่านิทานเพื่อที่จะเป็นหนังสือสำหรับเด็กเนี่ยมันจะเป็นนิยามที่ค่อนข้างแคบ หมออยากจะใช้คำว่าหนังสือภาพมากกว่าเพราะหมอรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ หนังสือภาพมันขยายขอบเขตไปเยอะมากค่ะเราสามารถเอาเรื่องที่ยากๆที่ไม่สามารถที่จะคุยกับเด็กได้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเอามาใส่เป็นเรื่องเล่าเรื่องทำให้เด็กๆเนี่ยเขาเข้าใจประเด็นต่างๆจนกระทั่งล่าสุดนะคะหมอได้มีโอกาสสร้างสรรค์นิทานของตัวเองนะคะเป็นเรื่องของภัยร้ายของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะก็หมอทำนิทานเรื่อง ขบวนการปราบทอยพอต <laughs> คือเรื่องนี้เนี่ยที่สาเหตุที่เลือกเพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าค่ะในยุคใหม่เขาก็ปรับตัวของเขาเองเหมือนกันเนาะในขณะที่เด็กๆเนี่ยชอบเรื่องอาร์ตทอยบุหรี่มันก็มาในรูปแบบของอาร์ตทอยเลยเนาะแล้วก็ จะแบบมีการ ทำการตลาดให้เด็กรู้สึกว่ามันไม่น่ากลัวเนาะแต่ในความไม่น่ากลัวน่ะสารที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันร้ายยิ่งกว่าบุหรี่ทั่วไปซะอีกหมอก็เลยสร้างสรรค์นิทานขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้รู้ข้อมูลก่อนที่เขาจะไปเผชิญกับความเป็นจริงอะค่ะคือหมอคิดว่ายุคนี้สิ่งสำคัญก็คือเราต้องรีบใส่ข้อมูลที่ถูกต้องก่อนที่เขาจะไปรับรู้ข้อมูลที่มาจากโลกออนไลน์ซึ่งไม่รู้ว่าแหล่งไหนถูกแหล่งไหนผิดเนาะก่อนที่เขาจะได้ไปเจอตัวจริงก็ให้เขารู้ก่อนว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะหมอก็เลยเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์นิทานเรื่องนี้ค่ะ